มาแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆกันทุกคนเลยนะคะ มาพบกันอีกเช่นเคยค่ะ สำหรับช่องหวยเด็ดเด่นดังนะคะ และงวดนี้ค่ะ ขอบอกว่าเด็ดมากๆค่ะ ทางช่องได้เลขเด็ดเลขอั้นจากเจ้ามือดังนะคะ งวดวันที่ 17 มกราคม 2565 เอามาฝากเพื่อนๆกันทุกคนเลยค่ะ แต่ก่อนที่จะไปรับชมนะคะ ก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่าน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม และช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เลขอั้นจากเจ้ามือดังงวดนี้ค่ะ จะมีเลขเด็ดเลขอั้นอะไรบ้างนั้นไปชมกันได้เลยค่ะ เป็นเลข 2 ตัวทั้งหมดเลยนะคะ ตัวแรกค่ะ มาแล้วค่ะ เน้นๆชัดๆกับเลขนี้เลยค่ะ ตามด้วยตัวนี้ค่ะ ไปกันต่อนะคะ ตัวต่อไปเลยค่ะ เลข 2 ตัวค่ะ ตัวแรกค่ะ เน้นๆค่ะ ตามด้วยตัวนี้ค่ะ มีไม่เยอะนะคะ เตรียมกระดาษจดไว้ได้เลยค่ะ และดูกันไปเรื่อยๆ ดูให้จบเลยนะคะ ไปกันต่อค่ะ ตัวต่อไปนะคะ เลข 2 ตัวเหมือนเดิมค่ะ ตัวแรกค่ะ มาแล้วค่ะ นี่นะคะ ตามด้วยตัวนี้ค่ะ ไปกันต่อเลยค่ะ ตัวต่อไปนะคะ ตัวแรกค่ะ ชัดๆค่ะ ตามด้วยตัวนี้ค่ะ เลขอั้นจากเจ้ามือดังนะคะ งวดวันที่ 17 มกราคม 2565 ค่ะ ใครดูไม่ทันสามารถย้อนกลับไปดูได้นะคะ และเลข 2 ตัวสุดท้ายค่ะ สำหรับเลขอั้นงวดนี้นะคะ เป็น 2 ตัวสุดท้ายแบบเน้นๆเลยค่ะ ตัวแรกค่ะ มาแล้วค่ะ นี้นะคะ ตามด้วยตัวนี้ค่ะ เป็น 2 ตัวสุดท้ายแล้วนะคะ เอามาฝากเพื่อนๆกันทุกคนเลยค่ะ ขอให้ทุกคนถูกหวยรวยเบอร์นะคะ และอย่าลืมค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ ก็ช่วยเป็นกำลังใจให้ด้วยการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ขอให้ทุกคนถูกหวยรวยเป็นเศรษฐีกันทุกคนเลยนะคะ แล้วพบกันใหม่งวดหน้าค่ะ สำหรับงวดนี้สวัสดีค่ะ